อยากได้ feel ไหนภายใน ภายนอก ก้าวร้อน หรือว่า
เสี่ยว
feel ไหน ก็จัดให้ได้หมด
เสี่ยววินนี่เหรอ เป็นแอนเหรอ
ผมจูบแค่กับคนที่ผมรักเท่านั้น
องรี
รวมกับหนี้งวดที่แล้วมึงจะจ่ายดีๆหรือจะให้กู
เป็นไรวะ ออกรถเฮ้ยผมไม่ซื้อบอกให้ออกรถไงรถผมตามไม่ติดมันหน่อยเฮ้ยทำอะไรของคุณเนี่ย แต่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
และนี่ คือไททันคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็นแฟนหรือ
ถ้าแกไม่ได้อยากได้คนที่ปาเลือกแกก็หาเองดิ
แฟนไม่ได้จะหาได้ตามท้องถนนไหมล่ะ
ถ้าหาไม่ได้ ก็ซื้อเอาดิ
อยากได้ feel ไหนดีครับ
feel แฟน300,000 3 เดือน จะมาเป็นแฟนคนในสายเลือดจิ้งจอกเก้าหางนะก็ต้องดูดีสมฐานะหน่อย
第一次见你，心知心觉变得柔软ประโยคนี้แปลว่า
เป็นครั้งแรกก็ใจเอ็นเอียง
แต่ที่สำคัญนะคนในตระกูลเราต้องโหด
คนอย่างคุณน่ะจะไปโหดใส่ใครได้
อย่ามาร้องขอชีวิตแล้วกัน นี่อลันดูแลทำชั่วชั่วแฟนหมุยปักป๋า
叔叔你好，我现在的男朋友，我们真的特别相爱。
ถ้ามันเสี่ยงเกินไปอ่ะ คุณเลือกหมอกก็ได้นะ
แต่ถ้าต้องเสี่ยงเพื่อคุณ ผมยอมอย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
จะเล่นใหญ่ไปถึงไหนฮะ
จัดให้ full service ที่ชาร์จเพิ่ม
นอกเวลางานอ่ะ อย่าอินเกินดิ Happy Valentine นะครับพี่รัก
อันนี้คิดจริงป่ะ service กันเนียนดีจังนะครับ
แค่จับหางก็รู้แล้วว่าใครเป็นจิ้งจอกหรือกิ้งก่า
คุณก็จับไม่ทันแล้วกัน สงสัยเหมือนกันนะเนี่ยเวลาคุณมีแฟนจริงๆอ่ะจะโรแมนติกแบบนี้ป่ะ
ถ้าผมรู้สึกดีกับใคร แค่นี้ยิ่งน้อยไป
ถ้ามึงไม่จ่ายนะนี่มึงขาดเลยหยุด
คนนี้ก็ใจดีเนาะไม่สมกับเกิดในตระกูลมาเฟีย
ผมไม่ชอบทำให้คนเจ็บอะ ชอบทำให้คนรักมากกว่า
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำ
คุณทำมีสัญญาก็ได้ อันนี้ผมไม่เล่นแล้วนะ
และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ
ความรักที่เริ่มต้นด้วยเงิน ยังไงมันก็ต้องจบด้วยเงินอยู่ดี
ยังไงพอแล้ว
นิสัยเด็กขายอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โห
มึงไม่ได้ขายตัว
ลูกเคยเป็นคนปะเนี่ย
ไง กูเขาก็ฟาวอยู่ดีผมทำงานไม่สำเร็จอ่ะ
เอาอะไรมาคุยกันเถอะ ผมเปลี่ยนใจละ คุณจะคิดเท่าไหร่ ถ้าผมจะจ้างคุณไปตลอดชีวิต
รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลงรักฉันบ่อยอีกครั้ง
และนี่คือแฟนมืออาชีพจีบจ่ายจบ My Professional Boyfriend
วินนี่สตางค์โอสิภากรกระโปงพลอยพันจูนและเจเจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญเลยครับนะฮะโอ้โห กลับจากทะเลแป๊บเดียวเท่กันขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ขอบคุณค่ะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
เน่ นะครับ โอ้โห คือเรื่องนี้
เป็นเสีย
ยังไงฮะ เรื่องราวมันเป็นหนุ่มสายเปย์เหรอวินนี่
ครับ คือเรื่องราวนะครับผมเล่าเป็นจ้านนะครับ คนชื่อจ้านจ้านเนี่ยจะเป็นลูกเจ้าของเต็นท์รถที่แบบว่าเป็นลูกคนจีนที่ออกจะเป็นบ้านทางมาเฟียนิดหน่อย
ครับ
เราเป็นจ้านครับ ส่วนของสตางค์ยังไงของคุณ
ครับ
ครับผมก็ ผมนะครับผมสตางค์นะครับรับบทเป็นอองลีครับผมอองลีก็จะเป็นเด็กคนหนึ่งครับที่เวลามีใครมาจ้างทำอะไรเนี่ยเขาก็รับทำหมดเลยด้วย background ชีวิตเขาผมทำให้เขาสู้ชีวิตแล้วก็มี skill อะไรหลาย ๆ อย่างครับผมใช่รู้สึกว่ามันเป็นบทที่แปลกใหม่มากๆครับผมรู้สึกว่าน่าลองมากๆครับผม
มันแตกต่างจาก That Summer เลยเนาะ
สลับบทบาทกันเนาะเหมือนสลับบทบาทกันเนาะ และการกลับมาแบบคู่กันอีกครั้งนี้แบบครั้งนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นอย่างไรบ้าง
ไม่ตื่นเต้นครับ เพราะว่า
ทำไมฮะ
เพราะว่า เราทำงานกันมาเยอะแล้ว สนิทใจกันแล้ว ก็อันนี้ก็เป็นอีก journey หนึ่งเป็นเรื่องราวใหม่ ๆ ที่เราต้องลุยไปด้วยกันครับผมส่วนนี่สาวคนนี้คือพี่สาวของผมเอง
ไหนฮะ
อย่างที่บอกว่าเป็นบ้านคนจีนนะครับ มีพี่สาว3คนครับผม
อ๋อทั้ง3คนเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อเป็นครอบครัวใหญ่เลย
ครับครอบครัวคนจีน
ครับผมนะเรียกว่าน่าจะท้าทายเรื่องของการแสดงเหมือนกันนะสตางค์เนอะ
ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรายังไม่เคยทำเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ได้ลองทำอะไรอย่างที่บอกครับมันรู้สึกว่ามันใหม่มากๆครับผมก็รู้สึกว่าท้าทายดีแล้วก็นี่ พี่เจเจเรื่องนี้ก็ เป็นเพื่อนสนิทกันเลยใช่แล้วก็ไอ้นี่ครับเอามาต่อปากต่อคำด้วย
ครับหนูทิ้งพี่มาร์คมาได้ไงลูก
ก็ ไม่ได้ทิ้งครับผม
แซวพี่แซว
ไม่ได้ทิ้งครับผมแต่ว่ามารับบทเป็น คนที่
คู่มั่น
ที่โดนวางไว้แล้วด้วยความเพียบพร้อมของเรา
อ่ะประมาณนี้ดีกว่าไม่ spoil มาก
ก็คิดว่าสนุกสนาน comedy เข้มข้นมี action เตะต่อยนิดนึงด้วย
ครับผม
นะครับครบรสแน่นอนนะครับสำหรับ My Professional Boyfriend แฟนมืออาชีพจีบจ่ายจบก็เสียงปรบมือกับนักแสดงทุกคนด้วยค่ะ
จะร้องไห้แล้วอ่ะ
ห้ามกลับอ่ะ
ไม่รู้ จะร้องไห้แล้วอ่ะ
ทำไมพี่ไม่บอกว่าห้ามกลับอ่ะ
โคตรดีเลยอ่ะ